สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมนะครับจิ๊บนัสมิจังเช่นเคยครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับเกม toywars นะครับส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่เอ้ยคลิปนี้เราไม่ได้มาเล่นนะครับแต่คลิปนี้จะเป็นการสอนในการขึ้นท่อแอร์นะครับนะเป็นหนึ่งในวิธีการในการวิ่งหนีหนีซอมบี้นี่แบบว่าเยี่ยมจริงๆถือว่า work เลยใช้ได้นะครับนะ ถ้าอยู่กันหลายๆคนนี่ถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าอยู่เดียวๆเดียวได้ฉายเดี่ยวโซโล่เดียวนี่ไม่ work แน่นอนครับเพราะว่าคุณจะโดนซอมบี้สามัคคีชุมนุมนะครับตบเอาก็ได้นะครับนะ <laughs> ก็แนะนำว่าให้อยู่กันเยอะๆนะครับนะแต่ว่ามีหลายคนนะครับบอกมาว่าเอ้ยขึ้นท่อแอร์มันขึ้นยังไงมันขึ้นไม่เป็นขึ้นได้ยังไงทำยังไงนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับฉลองสงกรานต์ สี่พัน sub นะครับก่อนที่ผมจะไปเที่ยวสงกรานต์นะฮะก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ ก็มีหลายคนนะครับทำไม่ได้นะครับนะ แต่เอาละครับเพื่อให้มันแบบโอเคเข้าใจแจ่มแจ้งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนให้กันแล้วกันนะครับวันนี้ว่างๆเนาะสองทุ่มแล้วนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้อัพทั้งคืนนะครับไม่นอนแน่นอนคืนนี้ตาเป็นแพนด้าแน่นอนนะครับผมเริ่มแรกเลยครับ หนึ่งชุด ความเร็วของการวิ่งแนะนำว่าให้วิ่งเร็วๆเลยนะครับอย่างเช่นบิกินี่นี่ครับชุดที่ผมกำลังใส่ณบัดนี้นะครับแหมสวยจริงๆหัวแดงบิกินี่กับชุดแดงรองเท้าแดงสีอย่างเดียวคือปืนนะสิเอ้ยปืนก็แดงเหมือนกันนะ <laughs> โอเคยกเว้นปีกที่มันไม่แดงนะครับนะเออสวยใช้ได้นะครับโอเคเข้าเรื่องดีกว่านะครับนะก็ ชุดนะครับเป็นบุกวิ่งสิบสี่บวกเลยนะครับนะไม่ใช่สิบแปดบวกนะครับนั่นมันหนังเรท อาร์ หนังโป๊แหละทุยนะฮะอ่าแล้วก็หรืออาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับอ่าใส่ไปโหบวกวิ่งแค่สิบสองอันนี้ไม่น่าจะ work นะครับนะความเร็วของการวิ่งนี่ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับนะถ้าเป็นพวกชุดอ่า นี่ครับเอ่อชุดสงกรานต์นะครับบุกวิ่งแบบบุกวิ่งแปดหรือว่าชุดกิโมโนเนี่ยแล้วก็ใส่แบบครบเซตเลยนี่ก็จะดีนะครับนะแนะนำว่าให้บวกวิ่งเป็นสิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดกันเลยทีเดียวนะครับนะถือว่าจะวิ่งไวมากๆเลยนะครับโอเคส่วนทางด้านของปืนผมแนะนำครับว่าให้คุณใช้ปืนนะครับนะเอ่อที่มีรัศมีในการระเบิดนะครับค่อนข้างจะเยอะนะฮะอย่างเช่น เฮอเนี่ยปืนเฮอนะครับนะก็ ความเร็วเอ้ยความแรงนี่ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก แต่ไวซ่าก็คือ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าปืนเฮอนี่จะแรงมากๆเลยนะฮะมากกว่าไวซ่าอีกนะครับนะ เราจะมาลองทั้งสามปืนเลยครับก็คือไวซ่าไอ้ปืนตัวนี้ด้วยแล้วก็ปืนเฮอนะครับนะ แนะนำว่าให้ใช้ความแรงนะครับเกินเกิน หนึ่งพัน นะยิ่งดีเลยถ้าเป็น หนึ่งพันสามร้อย นี่จะโอเคมากๆนะครับนะครับปืนบางปืนก็อัพได้นะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นปืน นี่ครับนี่ครับปืนเฮอทองนะครับนี่ปืนทองเลยครับ นี่ความแรงนะครับเริ่มแรกก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนะ แต่ถ้าคุณบวก บวกเก้าเลยนี่ก็น่าจะแรงมากกว่าปืนเฮอซะอีกนะฮะก็ ลองไป อัพปืนได้กันนะครับนะโอเค เอาละครับ เราเข้าไปในด่านกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเจอกันในเกมครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เรามาอยู่ในด่าน เอ่อ ด่านอะไรวะ เออช่างมันเถอะครับผม กูไม่รู้ กูคิดไม่ออก <laughs> นะครับนะ โอเค ตอนนี้ เราก็มาอยู่ในด่านนี่เอ้ยด่านเอ้ยในเกมเรียบร้อยแล้วครับผมนะ ก็ ตอนนี้ อ่า ก็เริ่มแรกเลยนะครับ โอเค ขอวางไมค์ก่อนนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้นะครับ ให้คุณนะครับ ถือปืนกันก่อน เริ่มแรกคุณต้องถือปืนปืนเฮอก่อนเลยนะฮะ แล้วก็กด W คือการกดนี่ครับ อ่า แต่ว่าวิธีการขึ้น เอ่อ ท่อแอร์บนนี้นะครับ จะมีอยู่สองอย่าง เอาแบบ ยากๆเลยเนี่ยก็คือวิ่งเลยครับ นี่ครับวิ่ง โอเค วิ่งมาถึงจุดนี้กันก่อนนะฮะ โอเค พอมาถึงจุดนี้แล้วค่อยหยิบปืนนะครับ โอเค เริ่มแล้ว เริ่มเลยแล้วกัน อาจจะอธิบายลำบากหน่อยนะฮะ เพราะผมไม่ใช่ครูผู้ฝึกสอนอะไรเก่งกาจเรื่องฮอนเฮ้ย เรื่อง toywars โอ้ย ยังไม่ ยังไม่พ้นเรื่องฮอนอีกเหรอเนี่ย โอเคนะฮะ หยิบถือปืนมานะครับ โอเค นี่ครับ ให้เป็นแบบนี้กันก่อนนะครับนะ การสลับปืนนี่ ต้องเป็น อาวุธระยะประชิด แล้วก็ปืนเฮอนะครับ ปืนบอมนะฮะ สองอย่างนี้ครับ จะได้สลับอาวุธง่ายๆหน่อยนะฮะ โอเค กดปุ่ม Q นะครับ โอเค หลังจากนั้นครับผม ให้ไปวิ่งจนถึงจุดนี้นะครับนะ โอเค วิ่งจนถึงจุดนี้ หลังจากนั้นนะครับผม ก็ให้หยิบปืนและเล็งบริเวณตรงนี้นะครับ อ่า วงกลมตรงนี้เลย หมุนตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็กระโดดยิงนะครับ หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับ อ่า โอเค เอาอีกทีครับผม อ่า นี่ครับ ยิงที่บริเวณตรงนี้ครับนะ แต่ว่าก่อนที่จะยิงนะครับ คุณต้องกระโดดกดปุ่ม spacebar และกดปุ่ม W ด้วยนะครับนะ พร้อมๆกันนะครับ โอเค กระโดดยิง โอเคครับ
น่ากลัวจัง
เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะฮะ อย่าลืมเบาอีกแล้ว โอเค อ่า เรียบร้อย จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้อง <laughs> งงนะครับ โอเค ต้อง ต้องกระโดด คือ คือพอ พอคุณนะครับนะ
น่ากลัวจัง
เออ เฮ้ย เดี๋ยวดิ จะอะไรกันอะไรกันนะฮะ ซินดี้ โอเค นึกว่าอะไรผิดพลาดนะครับ โอเค คือ เมื่อถึงจุดนี้นะครับนะ ให้คุณ กระโดดและกดปุ่ม W พร้อมๆกัน โอเค พอ
น่ากลัวจัง
หลังจากที่คุณกระโดดแล้วให้คุณกดยิงทันทีนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณแบบรีรอลีลา โอเค เนี่ย นี่ครับ อ่า โอเค อีกทีนะครับ กระโดดยิง นี่ครับ ก็จะได้แล้วล่ะครับผม ง่ายนิดเดียวนะฮะ โอเค กลับไปอีกนะครับ นะครับ สาธิตให้ดูนะครับ บริเวณนี้นะครับ ยิงบริเวณตรงนี้นะครับผม โอเค กระโดดยิง อ่า
น่ากลัวจัง
ฟึบตกเลย <laughs> โอเคนะครับนะเอาละ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมวิธีนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงหน่อยนะครับก็คือการวิ่งแล้วกระโดดยิงเลยนะฮะก็คือไม่มีการแบบจุดตรงนี้นะครับคือเราแบบ คือพอถึงจุดนี้แล้ว เราก็จะกระโดดและยิงทันทีเลยนะครับนะ โอ้ยรำคาญเสียงซินดี้เดี๋ยวยิงซ้ำทีหนึ่งเลยให้มันฮิว <laughs> โอเค เอาละครับเดี๋ยวลองทำดูกันนะครับนะ โอเค วิ่งอย่างนี้ครับผม หยิบปืนยิงปึ๊บได้เลยครับนี่ วิธีนี้ข้อดีก็คือว่า จะเร็วกว่านะครับนะและไม่ต้อง เอ่อเสียลงเสียเวลาหามุมยิงนะครับนะอะไรนั่นนู่นนี่ อันนี้คือ hardcore นิดนึงคือแบบนี้นี่จะเสี่ยงมากกว่ากับวิธีที่หนึ่งนะฮะอันนี้คือวิธีที่สองก็คือวิ่งพอถึงจุดนี้แล้ว พอถึงจุดนี้แล้วเราก็หยิบอาวุธมานะครับผมนี่ครับหยิบอาวุธมาแล้วกระโดด ยิงขึ้นมาเลยครับอ่า
น่ากลัวจัง
ฟึบ กาดจังหวะผิดอีกแล้วโอเคฮิวแป๊บ การฮิวนี้ hardcore มากๆ <laughs> เจ็บสุดๆนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวลองทำดูนะครับพอถึงจุดนี้แล้วหยิบปืนมาพอมาถึงบริเวณนี้แล้วก็ยิงแล้วกระโดดเลยนะครับกระโดดแล้วยิงเลยโอเค กระโดดแล้วยิงเลยนะครับแล้วเล็งจุดนี้ให้ดีๆนะครับอ่า โอเค ปึ๊บ กระโดดยิง ไอ้เชี่ยพลาด <laughs> โอ้ยตายหน้าแตกเลยเอามามามา เอามานะฮะ อันนี้มีโอกาสพลาดสูงเหมือนกันนะครับจึงไม่แปลกหรอกครับกระโดดยิงนี่เรียบร้อยครับ
น่ากลัวจัง
เออรำคาญ <laughs> มาแล้วฟึบ อ่าโอเค มา กระโดดยิง เรียบร้อยครับ วิธีนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับนะแต่ถ้าไม่อยากให้มันยุ่งยากนี่เอาแบบแน่นอนแน่นอนแบบโอเคเลยก็ นี่ครับยืนตรงนี้นะครับแล้วก็เล็งบริเวณตรงนี้หลังจากนั้นคุณก็กระโดดแล้วยิงเลยโอเคกระโดดยิง ก็ได้แล้วแหละครับ
ไม่ไหวแล้ว
อ่า นี่โอเค รำคาญเสียงซินดี้นิดนึงก็สำเร็จแล้วแหละครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่ค่อนข้างจะวิ่งเร็วนิดนึงบวกสิบเจ็ด สิบแปดเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเรา มาลองใช้อีกปืนหนึ่งดีกว่าก็คือปืนไวซ่านะครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็มาอีกครั้งนะครับตอนนี้เราจะมาใช้ปืนไวซ่านะครับในการยิงส่วนชุดก็มีการเปลี่ยนนะครับมาเป็นชุด สงกรานต์นะครับนะซึ่ง วิ่งนะครับ ชุดที่ผมใส่ตอนนี้คือจะบวกวิ่งสิบห้านะครับนะโอเคหรือว่าสิบห้าบวกนะครับนะเอาละครับวิธีการก็เหมือนเดิมแหละครับที่ผมสอนตั้งแต่รอบแรกนะครับนะแต่ว่าปืนไวซ่านี่จะมีโอกาส ได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์จะจะดีกว่าเฮอหรือว่าจะแย่กว่าเฮอนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับนะ โอเค กระโดดยิง อ่าโอเคครับผมแบบที่หนึ่งนะครับก็ได้นะครับนะสามารถขึ้นได้นะครับผมโอเค กระโดดยิงอ่าเดี๋ยว ปึ๊บนี่ตกมาเลย <laughs> เอ้ยยิงมันนิดนึงนะฮะอ่า เอาละครับ เรามาลองวิธีที่สองนะครับนะ ก็คือเราแบบวิ่งไปเลยนะครับนะ ไม่มีการหยุดพักนะครับ ไม่มีการหยุดวิ่งนะครับ โอเค ถือปืน กระโดดยิง อ่า ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเออไวซ่า โอ้ยกะพลาดอีกแล้ว อ้าวตกเลย เออ ดีมาก ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ เสื้อที่ผมใส่นะครับ ชุดที่ผมใส่นี่จะบวกวิ่ง สิบห้า นะครับนะ อ่า แล้วก็ใช้ปืนไวซ่านะครับ เป็นไวซ่า บี นะครับ status ต่ำสุดเลย แต่ว่าพอดีผมบวกความแรงเอาไว้ไงครับ บวกเอาไว้นะฮะ โอเค กะให้ดีนะครับ กระโดด อ่า กระโดดยิงเลย โอเค เอาละ กระโดดยิง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับปืนไวซ่านะครับนะ โอเค ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับทางด้านของปืนไวซ่านะครับ จะเป็น B หรือว่า S หรือว่า A เนี่ย สามารถใช้ได้เลยนะครับ ถ้าความแรงของปืนนี่โอเค ก็เก้าร้อยก็โอเคนะ ความแรงของปืนเนี่ย แล้วก็รัศมีระเบิดก็โอเคนะครับ อ่า ยิงทีนะครับ <laughs> ด้วยความสะใจครับผม โอเค เรามาลองดู เรามาลองปืนต่อไปกันดีกว่าครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับนะ ชุดที่ผมใส่คือชุดนักเรียนนะครับนะ บวกวิ่ง สิบเจ็ด นะครับผมนะ และปืนที่ผมจะใช้ก็คือปืนเจ้านี่ครับ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ที่รู้คือว่าความแรงของปืนเจ้าเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยมากๆ ก็คือว่าน้อยกว่าไวซ่าแล้วก็ปืนเฮอนะครับนะ อันนี้เป็นปืนแรกที่ผมได้มาเนี่ย ได้มาอย่างโง่ๆเนี่ยนะ ตั้งนานแล้วล่ะครับนะ โอเค เรามาลองดีว่า วิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองเนี่ย จะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ เริ่มแรกวิธีที่หนึ่งกันก่อนเลย โอเค เอาละ สูตรเดิม กระโดดและยิงเลยนะครับ กระโดดยิง อ่า ขึ้นได้ครับผม โอเค เราลองทำซ้ำอีกครั้งนะครับ ที่เดิม กระโดดยิง อ่า ก็ถือว่าขึ้นได้นะครับนะ อ่า ถึงแม้ว่าความแรงนี่จะน้อยนะครับนะ แล้วก็รัศมีระเบิดนี่จะต่ำกว่าไวซ่าเยอะเหมือนกันนะครับนะ แต่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวิธีที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองวิธีที่สองกันดีกว่านะครับ ว่าจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับนะ ในการขึ้นท่อแอร์ข้างบนนี้ โอเค กระโดดยิง อ่า เรียบร้อยครับผม โอ้ ผมลืมบอกไประหว่างที่กดยิงไปแล้วเนี่ย ผมมักจะเปลี่ยนมาเป็น เป็นอาวุธระยะประชิดทุกๆครั้งนะครับนะ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนนี่จะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวลองดูกันดีกว่า กระโดดยิง ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่นะ <laughs> นะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งนี่ โอเคนะครับ ลองวิธีที่สอง โอเค กระโดดยิง เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าขึ้นได้นะครับนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ก็ ชุดเนี่ย ก็มีส่วนนะครับในการวิ่ง คือถ้าเราใส่ชุดนะครับที่บวกวิ่ง ผมขอแนะนำว่าให้บวก สิบสี่ ขึ้นไปเลยนะครับนะ สิบสี่ ใช้ได้นะครับนะ บวก สิบห้า บวก สิบหก บวก สิบเจ็ด แล้วก็บวก สิบแปด หรือว่ามากกว่านี้ก็โอเคเลยครับ ก็จะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ผมไม่รู้ว่าปืนเขียวเนี่ยจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับนะ แต่ผมแนะนำว่าความแรงเนี่ยก็ เท่ากับปืนนี้กันแล้วกันครับ status ก็ประมาณสัก ไม่รู้สิ แปดร้อยแล้วมั้ง ความแรง แปดร้อย อ่ะ แต่ว่าไวซ่านี่ความแรง เก้าร้อย ส่วน ปืนเฮิร์นเนี่ยคือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับนะ ที่รู้ๆกัน โอเค ยิงเล่นๆ <laughs> เนี่ยใส่กระสุนช้านิดนึงนะครับนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ โอเค ฟึบ นี่ครับ อ่า ง่ายครับ นี่ครับ กระโดดยิง ยิงจุดนี้นะครับนะ แนะนำว่าให้ยิงจุดนี้นะครับ นี่ จุดนี้นะครับ ต้องยิงซ้ำๆนะครับนะ ให้เขารู้นะครับว่าจุดไหนถึงจะถูกต้องนะครับ ในการยิงขึ้นไป ขึ้นไปบนท่อแอร์นี้นะครับนะ โอเค ยิง โอ้โห นี่พลาดนิดนึงครับ ถ้าเราหมุนกล้องกะพลาดนิดนึงนี่คือตกเลยนะครับนะ ก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันนะครับนะ คนระดับโปรนี่ก็มีโอกาสพลาดเหมือนกันนะครับนะ อ่า โอเค กระโดดยิง โอเค เรียบร้อยนะครับนะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันนะครับนะสำหรับ ในการขึ้นท่อแอร์บนนี้นะครับนะ ก็ลองทำดูกันนะครับนะ ก็อาจจะมีสาระอาจจะมีความรู้ไม่มากก็น้อย แต่ถือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ในการหาทางรอดหนีเจ้าพวกซอมบี้นะครับ ระดับเยอะแยะมากมายนะครับนะ โอเค ก็จำสูตรเอาไว้นะครับ หนึ่ง อินเทอร์เน็ตคุณต้องดี ping นี่ประมาณ สามสิบเอ็ด หรือว่า สามสิบห้า หรือว่า ยี่สิบแปด แบบนี้นะครับ ก็จะใช้ได้ โอเค ห้าม delay เด็ดขาดนะครับสำหรับเน็ตก็คืออย่าเน็ตกากแล้วกันนะ ขอร้อง สอง ชุดแนะนำว่าบุกวิ่ง สิบห้า เป็นต้นไปจะโอเค หรือ สิบสี่ ก็ได้นะครับ แต่ สิบสาม สิบสอง นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโอเคใช้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าใช้ได้ก็ ก็ลองทำดูก็แล้วกัน มาบอกกล่าวด้วยกันนะครับนะ แล้วก็ สาม ปืน แนะนำว่าให้ใช้ปืนที่มีความแรง มากกว่า แปดร้อย ขึ้นไป รัศมีระเบิดผมไม่รู้นะ แต่ว่าปืน robotic ปืนเฮอร์ไวซ่านะครับนะ หรือว่าปืนเจ้าเนี่ย ก็สามารถใช้ได้นะครับนะ อ่า ปืนนี้ก็ status กากๆเหมือนกันนะ แต่ก็สามารถขึ้นบนท่อแอร์นี้ได้เหมือนกันนะครับนะ ก็ สามสิ่งที่ต้องจดจำไว้ครับผมก็คือเน็ตต้องดี ชุดต้องวิ่งเร็ว และปืนต้องแรง สามอย่างนี้คุณก็จะรอดชีวิตนะครับนะ แต่มีหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือว่า ขอให้มีคนเยอะๆครับ ถ้าเป็นคนเดียวโซโล่เดี่ยวแบบนี้ รอดยากครับผม เพราะว่าคุณจะเจอสามัคคีชุมนุมซอมบี้นะครับนะ ไล่ตบเอาก็ได้นะครับนะ ก็แนะนำเข้าไว้กันแล้วกันนะครับผม คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม เอาละครับ ขอให้สนุกกับการ เฮ้ย ขอให้สนุกกับการเล่นเกม toywars ครับผม กับผมจิ๊บนัสมิจัง กูรูด้านรู้เรื่อง toywars นิดหน่อยนะครับผม ต้องขอลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ